บทนี้เป็นบทสุดท้ายนะครับ ผมตั้งชื่อว่า Miscellaneous นะครับ แปลว่าแบบเบ็ดเตล็ดเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ จริงๆในคลิปนี้ผมไม่มีเนื้อหาอะไรแล้วนะครับ ก็แค่จะมาบอกว่าจบแล้วนะครับสำหรับคอร์สนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่เรียนมาจนจบนะครับ ก็เป็นคอร์สที่ยาวพอสมควรเหมือนกัน แต่ว่าเป็นคอร์สที่ผมตั้งใจทำมากๆเลยนะ เพราะว่าพวก tools ต่างๆ ที่เอามาแชร์วิธีการใช้งานมันเนี่ย มันทำให้ชีวิตผมดีขึ้นจริงๆ แล้วก็ไปถึงจุด tipping point แบบที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ คอร์สนี้ตรงนี้จบแล้ว แต่ว่าบทเนี้ยผมทำไว้เพราะว่าผมตั้งใจจะอัปเดตคอร์สเนี้ยไปเรื่อยๆ อย่างที่บอกตั้งแต่ทีแรกนะ ว่าจะทำให้มันเป็น directory นะครับสำหรับพวก tools ต่างๆ ที่มาช่วยให้คนทำโฆษณาอย่างเราเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นทำได้ง่ายขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นในบทนี้เดี๋ยวผมจะเอาวิดีโอมาแปะเพิ่มเรื่อยๆนะครับวิดีโอตัวที่ผมไปเจอ tools ที่คิดว่าเอ้ยมันเป็นประโยชน์สำหรับการทำโฆษณาจะเอามาแปะให้ข้างล่างนี้นะครับแล้วก็จะแปะเพิ่มให้เรื่อยๆแปะเพิ่มให้เรื่อยๆด้วยนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มี tool อะไรบ้างก็ลองลงไปดูนะครับ แต่ว่าคอร์สเรียนเนี่ยน่าจะจบประมาณนี้แล้วนะครับไอ้ tool ต่างๆเนี่ยนะครับสาเหตุที่ผมไม่ได้เอาเข้าไปอยู่ในบทเรียนหลักก็เป็นเพราะว่าบาง tool เนี่ยมันอาจจะใช้ได้ คือมันอาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับโฆษณาโดยรวมมันอาจจะใช้ได้สำหรับบางแพลตฟอร์มเท่านั้นนะครับ บาง tool อาจจะใช้ได้กับ Facebook Ad บาง tool ใช้ได้กับ Google AdWords บาง tool ใช้ได้กับ TikTok หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะคอยมาแปะให้นะครับ ก็ลองไปดูแล้วกันนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ tools ประมาณไหน อยากเรียนรู้เรื่องประมาณไหน ทักไปบอกผมทาง Line หรือว่าทางเพจของ Income Eat Thailand ก็ได้นะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมก็จะไปลองเล่น tool เหล่านั้นมาให้ แล้วก็จะมาทำคลิป แล้วก็จะมาแปะไว้ให้ที่นี่ แล้วก็จะ broadcast บอกทาง Line ด้วยนะครับ จะได้เข้ามาเรียนรู้กันนะครับ อีกครั้งหนึ่งขอบพระคุณมาก ๆ ที่เรียนคอร์สนี้มาจนจบนะครับ หวังว่าจะได้มีโอกาสเจอกันอีกในคอร์สเรียนหน้าของ Income Click Thailand นะครับ ขอบพระคุณมากเลยครับ